คุณสบายดีไหม คืนนี้ผมมีเรื่องเล่า เรื่องที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน เรื่องมันเกิดขึ้นที่โรงแรมร้างแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งกาลเวลาได้กัดกินทุกสิ่ง แต่ไม่ใช่ทุกอย่าง บางสิ่งยังคงอยู่ รอคอย ภายในห้องพักหมายเลข 304 มีตุ๊กตาตัวหนึ่ง ตุ๊กตาที่ถูกทิ้งร้าง ดวงตาตัวหนึ่งจ้องมองราวกับมีชีวิต มีคนเคยเล่าว่า ใครที่จ้องตาตุ๊กตาตัวนั้นนานๆ จะได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา เสียงที่บอกว่าอยากเล่นด้วยไหม แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ผมเคยไปที่นั่น ห้อง 304 ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ผมเห็นมัน ตุ๊กตาตัวนั้นจ้องมองมา ผมได้ยินเสียงกระซิบ แต่ผมไม่ตอบ ผมรีบออกมา แต่เมื่อผมกลับถึงบ้าน ผมพบว่าตุ๊กตาตัวนั้นมาอยู่บนเตียงของผม ดวงตาของมันยังคงจ้องมอง แต่คราวนี้มันยิ้ม ยิ้มอย่างน่ากลัว ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเริ่มต้นของการเล่นสนุก คืนนั้นเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิต ผมได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ เสียงลากเก้าอี้ และเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า ถึงตาคุณแล้ว ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น รู้แค่ว่าหลังจากวันนั้น ผมไม่กล้าส่องกระจกอีกเลย เพราะผมกลัวว่าผมจะเห็นใครอีกคนในนั้น คุณล่ะ กล้าพอที่จะมองตัวเองในกระจกไหม เพราะบางทีอาจมีใครบางคนกำลังจ้องมองคุณอยู่ เช่นกัน เรื่องราวนี้ยังไม่จบ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอการเปิดเผย คุณอยากฟังต่อไหม